สถาบันกษัตริย์นั้นเป็นสิ่งที่มีอยู่มาอย่างเนิ่นนาน และยังคงดำรงอยู่มาจนถึงปัจจุบัน และในวันนี้ครับ เราจะพาคุณมาพบกับ สิบ กษัตริย์ที่รวยที่สุดในโลกที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ สิบ กษัตริย์แห่งโมนาโก กษัตริย์แห่งโมนาโกนั้นพระองค์เป็นที่รู้จักกันในนามของเจ้าชายอัลแบร์ที่สอง องค์อธิปัตย์แห่งโมนาโก กล่าวกันว่าพระองค์มีทรัพย์สินอยู่มากมาย ไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่มีอยู่ทั้งในและนอกโมนาโก และรวมไปถึงอสังหาริมทรัพย์ที่มีอยู่ในยุโรปด้วย อีกทั้งพระองค์ยังเป็น stakeholder หรือผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับคาสิโนในมอนเตคาโล พระองค์ครอบครองดินแดนมากถึงหนึ่งในสี่ของโมนาโก พระองค์มีของสะสมหายากที่มีราคาแพง อย่างเช่นรถเก่าและสแตมป์หายาก มีหุ้นในรีสอร์ทมอนเตคาโล และยังมีบ้านพักที่เคยเป็นของนักแสดงหญิงชาวอเมริกันอย่างเกรซเคลลี่โดยพระองค์ได้ซื้อมาตั้งแต่ปี สองพันสิบหก ด้วยราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นสี่พัน เหรียญสหรัฐ และด้วยทั้งหมดนี้ทำให้พระองค์มีความมั่งคั่งสุทธิอยู่ที่ หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ สามหมื่นสองพันสี่ร้อยหกสิบ ล้านบาท อันดับที่ เก้า กษัตริย์แห่งกาตาร์ ตามีมบินฮามัดอัสซานี คือเจ้าผู้ครองรัฐกาตาร์องค์ปัจจุบัน พระองค์เป็นโอรสองค์ที่สี่ของกษัตริย์องค์ก่อนที่ได้ปกครองกาตาร์มาตั้งแต่ปี สองพันสิบสาม จากการสละราชสมบัติของพระบิดา โดยพระองค์ยังมีตำแหน่งอื่นที่สำคัญ ที่มีอำนาจด้านการบริหารและนิติบัญญัติอย่างพร้อมสรรพ โดยพระองค์นั้นมีความมั่งคั่งสุทธิอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ หกหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบหก ล้านบาท โดยความมั่งคั่งเหล่านี้ส่วนใหญ่แล้วมาจากกาตาร์ Investment Authority หรือ คิว ไอ เอ ซึ่งเป็นองค์กรที่ดูแลด้านการบริหารจัดการน้ำมันและก๊าซธรรมชาติของกาตาร์ อันดับที่ แปด แกรนด์ดยุคอองลีแห่งลักเซมเบิร์ก รัชสมัยของพระองค์นั้นเริ่มต้นขึ้นในวันที่ เจ็ด ตุลาคมปี สองพัน จากการสละราชสมบัติของกษัตริย์องค์ก่อน ซึ่งก่อนหน้านี้พระองค์มีพระนามเต็มและพระอิสริยยศคือเจ้าชายแห่งแนซอเจ้าชายแห่งบูบงปามาดยุคแห่งแนซอเขาพาราไนแห่งแม่น้ำไรเขาแห่งไซเคอร์นิกสไตคาสเซเนนโบเงินและนีชเบอร์เกรตแห่งฮัมเมอร์สไตน์ลอร์ดแห่งเมาแบกวิสบาเดนอินสไตน์เมเรนแบกลิมบุกและเอฟสไตน์จากนั้นในเวลาต่อมาก็ได้มีการประกาศให้เปลี่ยนการใช้พระนามในเอกสารทางกฎหมายและพระราชกฤษฎีกาด้วยพระนามว่าอองลีแกรนด์ดยุคแห่งลักเซมเบิร์กดยุคแห่งแนสซอซึ่งนอกจากทรัพย์สินต่างๆที่พระองค์มีอยู่แล้วพระองค์ยังได้รับงบประมาณ สามแสนสองหมื่นสี่พันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญสหรัฐต่อปี โดยที่ในปัจจุบันนี้พระองค์มีความมั่งคั่งสุทธิอยู่ที่ สี่พัน ล้านเหรียญสหรัฐหรือ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่สิบ ล้านบาท อันดับที่ เจ็ด เจ้าผู้ปกครองดูไบ เอเมียร์มูฮัมหมัดบินรอชิดอัลมักตูม พระองค์ทรงเป็นรองประธานาธิบดีและเป็นนายกรัฐมนตรีของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ดูแลกระทรวงกลาโหมและเป็นผู้ปกครองรัฐดูไบ พระองค์คือหนึ่งในบุคคลสำคัญที่ทำให้ดูไบก้าวหน้าอย่างในทุกวันนี้ โดยพระองค์ยังเป็นผู้ถือหุ้นในบริษัทดูไบโฮลดิ้งและเครือโรงแรมจูเมรากรุ๊ปทรงเป็นเจ้าของเบิร์จอาหรับและถือหุ้นในบริษัทดูไบเวิลด์ที่เป็นเจ้าของโครงการหมู่เกาะต้นปาล์มและนักฮิลทาวเวอร์นั่นจึงทำให้พระองค์มีความมั่งคั่งสุทธิอยู่ที่ สี่พัน ล้านเหรียญสหรัฐหรือ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันแปดร้อยสี่สิบ ล้านบาท แต่ยังมีสื่อบางแขนงกล่าวว่าพระองค์น่าจะมีความมั่งคั่งมากกว่านั้นอีกเล็กน้อย อันดับที่ หก กษัตริย์แห่งโมร็อกโก สมเด็จพระราชาธิบดีมูฮัมหมัดที่ หก แห่งโมร็อกโก พระองค์ทรงครองราชย์มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า แต่ทว่าพระองค์ก็ไม่ได้เป็นที่รู้จักในนามของกษัตริย์เพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมไปถึงการเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จด้วยเช่นกัน ทางราชวงศ์เป็นเจ้าของบริษัทที่มีชื่อว่า Morocco National Investment Group ที่ได้ลงทุนในหลายประเทศทั่วแอฟริกา มีการถือหุ้นในธุรกิจด้านการสื่อสาร ธนาคาร พลังงาน อาหารและอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งในแต่ละปีก็สามารถทำรายได้และกำไรมหาศาล และเท่านั้นยังไม่พอ พระองค์ยังได้รับงบประมาณรายปีเป็นจำนวน สี่แสนแปดหมื่นแปดพันหกร้อยสี่ เหรียญสหรัฐอีกด้วย ทำให้พระองค์มีความมั่งคั่งสุทธิอยู่ที่ ห้าพันแปดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ หนึ่งแสนแปดหมื่นแปดพันสองร้อยหกสิบแปด ล้านบาท อันดับที่ ห้า เจ้าชายแห่งลิกเตนสไตน์ กษัตริย์ของลิกเตนสไตน์ พระองค์เป็นที่รู้จักกันในนามของเจ้าชายฮานาดัมที่สอง ที่ทรงขึ้นครองราชย์ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดเก้า พระองค์มีความมั่งคั่งสุทธิมากถึง เจ็ดพันสองร้อย ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ สองแสนสามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสิบสอง ล้านบาท โดยที่มาของความมั่งคั่งส่วนใหญ่นั้น มาจากการที่พระองค์ถือหุ้นในธนาคารเอกชน ที่มีชื่อว่า แอล จี ที และยังมีผลตอบแทนที่ได้มาจากการลงทุนในมูลนิธิเจ้าชายแห่งลิกเตนสไตน์ อีกทั้งพระองค์ยังมีหุ้นในห้างสรรพสินค้าและธุรกิจต่างๆอีกมากมาย จนกล่าวกันว่าพระองค์เป็นประมุขที่มีความมั่งคั่งมากที่สุดในทวีปยุโรปกันเลยทีเดียว อันดับที่สี่ เจ้าผู้ปกครองอาบูดาบี เป็นที่ทราบกันดีว่าสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นั้นมีความมั่งคั่งร่ำรวยมาจากการค้าน้ำมัน ดังนั้นบรรดาเชื้อพระวงศ์และเจ้าผู้ปกครองรัฐก็ย่อมมีความมั่งคั่งร่ำรวยมากเช่นเดียวกัน โดยสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์มีประธานาธิบดีคอลีฟะห์บินซายิดอัลนะยาน ซึ่งพระองค์ยังทรงเป็นเจ้าผู้ปกครองรัฐอาบูดาบีอีกด้วย และเท่านั้นยังไม่พอ พระองค์ยังมีตำแหน่งเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ทรงเป็นประธานสภาปิโตรเลียมสูงสุด และยังทรงเป็นประธานของอาบูดาบี Investment Authority อีกด้วย จึงทำให้ไม่น่าแปลกใจที่พระองค์มีความมั่งคั่งสุทธิมากถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ สี่แสนแปดหมื่นหกพันเก้าร้อย ล้านบาท อันดับที่สาม กษัตริย์แห่งซาอุดิอาระเบีย สมเด็จพระราชาธิบดีซัลมานบิน อับดุลอาซิซ อัลซาอูด พระองค์นั้นคือกษัตริย์แห่งซาอุดิอาระเบียองค์ปัจจุบัน ซึ่งนอกจากการที่พระองค์จะเป็นกษัตริย์แล้ว พระองค์ยังทรงเป็นนายกรัฐมนตรี และผู้ดูแลมัสยิดศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองแห่ง โดยความมั่งคั่งของพระองค์นั้น นอกจากจะมีรายได้จากอุตสาหกรรมน้ำมันแล้ว ทางราชวงศ์ยังเป็นเจ้าของสื่อใหญ่ๆในซาอุดิอาระเบีย ไม่ว่าจะเป็นแพนอาหรับเดลี่ อาซากอันอัลซาด และอัลอิกติซาติยา ซึ่งก็ได้มีการประเมินความมั่งคั่งสุทธิของพระองค์ว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ ห้าแสนแปดหมื่นสี่พันสองร้อยแปดสิบ ล้านบาท อันดับที่สอง กษัตริย์แห่งบรูไน สมเด็จพระราชาธิบดีสุลต่านฮัสซันนันโบเกีย นอกจากที่พระองค์จะเป็นกษัตริย์แห่งบรูไนแล้ว พระองค์ยังเป็นนายกรัฐมนตรีคนแรกและคนปัจจุบันของบรูไนอีกด้วย พระองค์มีความมั่งคั่งร่ำรวยจากการค้าน้ำมันและก๊าซธรรมชาติ ความมั่งคั่งของพระองค์นั้นการันตีได้ด้วยพระราชวังขนาดใหญ่เป็นอันดับต้นๆของโลก ด้วยมูลค่าการก่อสร้างกว่า สามร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ อีกทั้งพระองค์ยังเป็นเจ้าของรถโรลส์รอยซ์เป็นจำนวนมากกว่า หกร้อย คัน และในส่วนของความมั่งคั่งสุทธิของพระองค์นั้นก็อยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ เก้าแสนแปดพันแปดร้อยแปดสิบ ล้านบาท อันดับที่หนึ่ง กษัตริย์แห่งประเทศไทย สำหรับกษัตริย์ที่อยู่ในอันดับที่หนึ่งนี้ ก็คือพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ สิบ แห่งประเทศไทย พระองค์มีทั้งทรัพย์สินส่วนพระองค์ มีทั้งจากการลงทุนจากสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์และอื่นๆอีกมากมาย จนทำให้ทั่วโลกให้การยอมรับว่า พระองค์ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่มีความมั่งคั่งร่ำรวยมากที่สุดในโลก ด้วยมูลค่าความมั่งคั่งสุทธิอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน ล้านเหรียญสหรัฐ หรือ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านบาท